คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนนิมมานนะฮะข้างๆกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถนนที่นี่ก็จะมีแบบว่าเป็นแหล่งย่านช้อปปิ้งเลยนะฮะเดิน สบายมากแล้วก็รู้สึกว่าชิลมาก เวลาที่เราเดินเข้ามาเราจะมีมาเห็นว่ามีร้านอาหารเยอะมากรวมถึงร้านกาแฟนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยผมว่า มันดีอย่างหนึ่งคือเรามีบรรยากาศสบายๆให้เราได้นั่งมีร้านกาแฟที่เราแบบสามารถนั่งได้เพลินๆลืมเวลาไปได้เลย ผมสั่งกาแฟร้านนี้ไว้แล้วนะฮะชื่อร้านว่า Coffee Wish นะฮะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ากาแฟที่นี่อร่อยไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณ เด็กเสิร์ฟเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นเด็กเสิร์ฟแล้ววันนี้เมื่อวานยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวอยู่ไปไหนแล้วน่ะ ไม่เข้าฉากด้วยเหรอคุณ ไปช้อปปิ้งเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะอร่อยกาแฟที่นี่ไม่รู้สิถึงกาแฟจะไม่อร่อยนะครับหมายถึงว่าร้านทั่วไปนะแต่อย่างน้อยคือรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศ ทำให้เราแบบทานกาแฟได้แบบว่ามีความสุขมากๆนะ อร่อย รสชาติ ก็ดีอะได้บรรยากาศด้วยสบายดีแล้วก็ คนที่นี่ ส่วนใหญ่เขาจะชอบขับมอเตอร์ไซค์กันนะฮะ เราจะเห็นว่าการเดินทางเขาจะเน้นมอเตอร์ไซค์เป็นหลักเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเด็กนักศึกษาสิเนาะขับมอเตอร์ไซค์กันแล้วก็ตอนที่เรามาก็มาจากโรงแรม ถามว่าลำบากไหมกับการเดินทางที่นี่ ก็นิดนึงมั้งจริงๆเขาจะมีรถแดงที่ว่าสามารถโบกได้นะฮะคุณผู้ชมเป็นรถสองแถวอย่างเงี้ยนะครับก็ แอบทำให้เรางงเหมือนกันกับถนนที่เป็นวันเวย์ตลอด แทบจะทุกสายเลยมั้งผมไม่แน่ใจนะฮะเท่าที่มาก็เราก็งงเหมือนกันว่าจะเดินทางยังไงเขาบอกเราว่าถ้าเราจะไปไหนให้ลองโบกรถแดงรถสองแถวนะฮะแล้วก็ บอกเขาว่าจะไปไหน แล้วเขาถ้าเขาไปเขาจะพาเราไปถ้าเขาไม่ไปเขาก็จะบอกว่าไม่ไปก็ต้องลองโบกวันนี้ก็ลองโบกหลายคันเหมือนกันกว่าจะได้มาที่นิมมานเนี่ยนะฮะ มากินกาแฟอร่อยๆที่ถนนนิมมานเหมินกันแล้วนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับก็อย่าลืมแวะมาที่นี่แล้วก็มาหากาแฟกินบางทีเราวัยรุ่นเนาะมาเชียงใหม่นึกอะไรไม่ออกไปเที่ยวผับ หันมาหาร้านชิลๆแบบนี้ดีกว่านะฮะกินกาแฟกินนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อสุขภาพรักษาสุขภาพของเรากันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะฮะเราจะไปงานลอยกระทงกันจริงๆเราไปมาแล้วกี่วันเนาะ ไปมาแล้ว2วัน ก็คือเมื่อวานซืนนะฮะจะเป็นการจุดผางประทีปนะฮะรอบๆคูเมืองเป็นประเพณีที่คือจริงๆเขาก็จุดกันทุกๆปีอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้พิเศษเพราะว่าเขาจุดกัน เขาเรียกว่าอะไรอะรอบๆคูเมืองเลยแล้วก็ทำกันเป็นปีแรกด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวานก็มีพิธีเปิดเราก็ไปเที่ยวกันมาแล้วด้วยไปดูขบวนต่างๆกันมานะฮะวันนี้ก็จะเป็นงานลอยกระทงจริงๆแล้วนะครับก็จะมีการถ้าที่เชียงใหม่เขาจะเรียกว่า งานลอยกระทงเล็กก็จะมีถ้าผมจำไม่ผิดจะมีการแห่ขบวนกระทงด้วยเป็นกระทงเล็กนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นขบวนกระทงใหญ่นะฮะพรุ่งนี้เราก็จะไปอีกแต่ว่าเราจะไปกับชุด แบบนี้ไม่ได้คุณผู้ชมชิลเกินไปเดี๋ยวต้องกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะแล้วเจอกันงานลอยกระทงตรงประตูท่าแพแล้วก็บริเวณริมปิงเดี๋ยวเจอกันฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีตอนค่ำนะฮะผมกลับไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูสีสันของการลอยกระทงที่บริเวณริมปิงนะฮะหรือว่าที่คนแถวนี้คนเหนือเขาจะเรียกว่าหิมปิงนะฮะ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะฮะก็จะเป็นขบวนประกวดกระทงเล็กนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้เขาก็จะมีการแห่ขบวนกระทงเล็กกันด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะว่าสวยงามมากขนาดไหนด้านหลังผมเลยครับ
พระราชวงศ์ เมื่อพระเวสสันดรได้คนให้พระเวสสันดรทรงทราบ
ผู้ละพลเป็นการที่6
คุณผู้ชมครับบนถนนเส้นนี้นะฮะบนสะพานนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยยังไม่มีคนเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
再多，影多張。Thank you。
ขอบคุณครับ ต่อครับคุณผู้ชมอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค ขอบคุณครับ คุณผู้ชมฮะ <laughs> คัดจังหวะแป๊บหนึ่งบนถนนเส้นนี้นะฮะสะพานเส้นนี้เนี่ยเมื่อวานนะครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยนะฮะผู้คนเนี่ยไม่เยอะขนาดนี้วันนี้ผู้คนคับคั่งมากๆดูได้จากบรรยากาศนะครับแล้วก็มีการปล่อยโคมเยอะมากๆแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะได้ข่าวมาว่าจะมีการควบคุมเรื่องโคมหรือเปล่านะฮะยังไงก็ผู้ที่มาท่องเที่ยวที่นี่ก็ดูกันนิดนึงนะฮะว่าเขามีการควบคุมอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าอนุญาตให้ปล่อยได้ก็เต็มที่เพราะว่ามองไปข้างบนท้องฟ้าเนี่ยสวยงามจริงๆ คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆของผมนะฮะมาจากที่ไหนกัน
ดาลาลาค่ะ
เพื่อนมากเลย <laughs> แนะนำตัวหน่อยครับ
บีมค่ะ
น้องบีมครับ
วิวค่ะ
น้องวิว
เมย์ค่ะ
น้องเมย์
เปียค่ะ
น้องเบียร์
น้ำฝนค่ะ
น้องน้ำฝนครับ พวกเรา <laughs> รู้สึกอายุใกล้เคียง ติดใจอะไรกับลอยกระทงที่นี่บ้างเห็นมากันทุกปีไหม
ก็มีมากันทุกปีค่ะ แล้วก็ติดใจระเบิด
ระเบิด
ประทบค่ะ
ข้างๆเราชอบเป็นคนชอบแบบเสียงอึกกระทึกครึกโครมใช่ไหมครับเราติดใจอะไรที่นี่
ประทัด ค่ะค่ะ ฉันชอบโคมลอยการปล่อยโคมลอยที่สวยค่ะสวยดี
ชอบโคมลอย สวยดี
ก็พลุค่ะ แบบจุดสวยมาก
ชอบพลุใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดบ้าง
ค่ะค่ะ
ที่แบบไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่แล้วแบบเชิญชวนแบบนี้อยากให้มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้เพื่อนๆมานะคะ เพราะว่าคนที่นี่สนุกอะค่ะ แล้วก็คนเชียงใหม่ก็เป็นเพื่อนกันก็ปล่อยโคมด้วยกันสนุกค่ะ
เนอะเป็นเพื่อนกัน เราฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ เพราะว่าเชียงใหม่มีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ผู้คนน่ารักเนอะ
ใช่ น่ารักเหมือนหนูไง
เอ้ย แหมอ่ะสุดท้าย
ก็ที่นี่เป็นประเพณีของเมืองเชียงใหม่นะคะฝากให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดมาเที่ยวที่นี่กันได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่เรารักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่ดีงามให้อยู่เสมอค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อกี้เพื่อนอยู่เลยนี่น้องละโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อไปด้วยกัน คุณผู้ชมครับน้องๆข้างหลังกำลังปล่อยโคมอยู่แต่แอบเห็นแวบๆอันนี้อะไรครับโคมเราเห็นเยอะแล้วอันนี้อะไรฮะ
ข้าวต้มมัดครับ
ข้าวต้มมัด กินได้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เขาเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอา
ให้ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรครับอย่างเงี้ย
อ๋อไว้เล่นครับคือแล้วก็โยนไปครับ
เคลี้ยงแล้วก็โยน
ครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงเป็นไฟเหรอครับ
มันก็เป็นทางอย่างเงี้ยครับ
เป็นทางนี่คือ
เออใช่ครับ
อย่างเงี้ยได้ทั้งคืนนะฮะคุณผู้ชม เคลี้ยงกันได้ทั้งคืน
ครับ
มาจากที่ไหนกันครับ
โรงเรียนปรินซ์รอแยลวิทยาลัยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวคอยดูน้องๆเขาปล่อย เราปล่อยโคมเราไปโคมคุณผู้ชมฮะ วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้ามาที่นี่นะฮะเราจะได้เห็นทั้งพลุ ทั้งเป็นพลุเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างข้าวต้มมัดที่น้องเขาบอกเนี่ยเยอะมากหูดับกันเลยทีเดียว แล้วก็เห็นโคมไฟแบบนี้ ปล่อยโคมปล่อยโคม <laughs> กลัว ปกติเราจะเคยเห็นในละครหรือว่าในหนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้ได้มาดูของจริงใครที่ไม่ได้มาปีหน้ามาเลยฮะสนุกจริงๆแล้วก็สวยมากๆจริงๆอยากให้มา ไปแล้ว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  คุณผู้ชมฮะมีโคม Angry Bird ด้วยน่ารักน่ารัก เราจะปล่อย Angry Bird สู่ ท้องฟ้าแล้วนะฮะ <laughs> คุณผู้ชม <laughs> ไปแล้ว จ้า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> คุยกันหน่อยมาจากที่ไหนทำอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ
ครับ ปรบมือปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
เรามาร่วมรับบริจาคยังไงอะไรบ้างบอกคุณผู้ชมหน่อยฮะ
มาร่วมบริจาคค่ะงานวันเด็กค่ะที่ใกล้จะถึงเพราะว่าน้องเขาไม่มีโอกาสมีงานวันเด็กก็เลยแบบมาร่วม ทุกคนสมทบทุนนะคะมาใช่ค่ะร่วมบริ
สมทบทุนใช่ไหมครับ มาทุกปีไหมครับมาทุกปีไหม
ก็ทุกปีค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าปีนี้ไม่ทันละคุณผู้ชมน่าจะมาไม่ทันละปีหน้านะครับมาเจอกับน้องๆได้ที่นี่
สะพานนวรัตน์ค่ะ
สะพานนวรัตน์ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวยังไงร่วมบริจาคนิดนึงมีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะฮะแต่ว่าอยากช่วยอยากช่วยอยากช่วยกระทง
ค่ะ ตามจิตศรัทธาค่ะกระทงด้วยค่ะตามจิตศรัทธาเลยค่ะ
ขายเหรอครับ อ๋อ ตามจิตศรัทธานะฮะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมมาร่วมบริจาคกับน้องๆขออีกเพลงขออีกเพลงได้ไหมขออีกเพลง ครับ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อฉันไม่ใช่คนเสียงดี
จบยังจบยัง
แต่ฟังฉันเถอะ เพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดาคนนี้ ที่เขียนเพลงนี้ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมันเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราอยู่กับนักร้องที่ร้องเพลงให้เราเต้นแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย แนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับ ชื่อไท ธเนศ แก้วศรีครับ ก็จบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เพิ่งจบหมาดๆกำลังเป็นพี่บัณฑิต <laughs> ครับ
เมื่อกี้เห็นร้องเพลงอยู่บนเวทีได้ข่าวว่ามีผลงานด้วย ทำอะไรมาบ้าง
ก็ เคยไปประกวดครับ รายการ The Star ปี 8 ครับ แล้วก็เข้ารอบไปถึง 22 คนสุดท้าย
ฮะ
แล้วตอนนี้ก็ตกรอบ <laughs> ตกรอบมา
ตอนนี้ตกรอบ
ก็รอลุ้นปีนี้อีกปีหนึ่งแล้วกันครับ
อย่างที่บอกไปว่าบูธนี้เป็นบูธของสสส สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าด้วย แล้วก็เป็นบูธดนตรีสร้างสรรค์วัฒนธรรมสร้างสุข อยากให้ฝากอะไรหน่อย เพราะว่ามีการรณรงค์กันด้วย ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดบุหรี่ปลอดประทัดยักษ์อะไรอย่างเงี้ยฝากอะไรถึงเยาวชนรุ่นใหม่หน่อยฮะ
ครับก็ขอเป็นตัวแทนเยาวชนแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นเยาวชนอยู่ไหม <laughs> ก็ฝากถึงน้องๆแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับว่า หันมา ออกกำลังเล่นดนตรีเล่นกีฬา ดีกว่าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่เหล้ายาเสพติดทั้งหลายนะครับเราเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานต่อไปครับผม
ติดตามน้องเขาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
ให้นอใจให้มาลาเมียไว้ยังสาวพ่อก็ยังรุ่นราวงามเหี่ยว
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องที่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับบูธนี้ดีที่สุดเลย แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อรักพงษ์คำสาวครับชื่อหนุ่มใหญ่ก็เป็นคนที่ทำงานประสานกับน้องๆเยาวชนที่เชียงใหม่ครับผม
ครับเราทำงานหมายถึงว่าที่บูธเนี่ยนะฮะเราเห็นตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับคุณผู้ชมก็มีกิจกรรมอย่างเงี้ย มันเป็นมายังไงแล้วมีเยาวชนส่วนไหนร่วมด้วยบ้าง
ครับความจริงพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเป็นพื้นที่ที่เราชวนในส่วนของสถาบันการศึกษาในเชียงใหม่ ไม่ว่าใครจะมีการแสดงใครจะมีไอเดียอยากทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาร่วมกันอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมบนเวทีตลอดเวลานะครับหรือว่าจะเป็นชมรมที่ทำเรื่องของบ้านดินแดงนะครับก็จะมาร่วมกันซึ่งเราต้องบอกว่าพื้นที่ที่เรายืนตรงนี้นะครับทุกปีเนี่ยจะมี เป็นพื้นที่ที่มืดแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงวัยรุ่นนี่ก็จะมารวมกันตรงนี้แล้วก็ทุกปีเนี่ยมีปัญหาเรื่องประทัดยักษ์เรื่องโคมไฟ แล้วก็ดึกๆมาเนี่ยก็จะมีเรื่องการทะเลาะวิวาทด้วยซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็เลยว่าเราอยากจะรณรงค์แล้วก็เราก็พยายามจะทำพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ปลอดเหล้าต้องบอกไว้เลยว่าทั้งคนที่มาเที่ยวทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็มีการแอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับผมทีนี้เราก็เลยว่าเราก็เลยอยากจะจัดงานตรงนี้เนี่ยเพื่อมาปิดพื้นที่เสี่ยงโดยการเอากิจกรรมเยาวชนเข้ามาใส่ในพื้นที่แล้วก็มาสร้างการมีส่วนร่วมของคนเนี่ยนะครับผมก็เลยเกิดไอเดียในการทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาครับผม
พื้นที่ตรงนี้นี่จะมีปีต่อไปจะมีแบบนี้ไหมฮะ
มีครับผมแต่ว่าทุกปีเนี่ยก็จะมีธีมการจัดงานที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าอย่างปีนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของความสนุกเพราะเราบอกว่าคนเราเนี่ยสามารถสนุกได้โดยที่ไม่ต้องดื่มแอลกอฮอล์ก็เลยทำกิจกรรมมาเป็นมันฮิมปิงคือมันข้างๆกับน้ำปิงซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างคอนเซปต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่ปีหน้าต้องมีคอนเซปต์อื่นหรือว่ามีแนวคิดอื่นที่แบบทันกระแสกว่านี้เพื่อจะดึงคนมีส่วนร่วมในพื้นที่อย่างเงี้ยครับผม
อีกคำถามหนึ่งอยากรู้มากๆเลยในฐานะที่เราเป็นเยาวชนเนี่ยนะฮะเรารู้สึกยังไงกับเรื่องของเหล้าแอลกอฮอล์ต่างๆแล้วทำไมวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยต้องห่างไกลจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับต้องบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ดื่มเป็นส่วนบุคคลก็จริงแต่ว่าเราต้องบอกว่าการที่เราดื่มเป็นบุคคลนะครับมันอาจจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นซึ่งคนอื่นที่ผมพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ดื่มก็ได้การดื่มเนี่ยเราควรจะมีการรณรงค์ซึ่งวัยรุ่นกลุ่มใหม่เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจร้านเหล้าทุกร้านแถวๆนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้วัยรุ่นเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่า วัยรุ่นเนี่ยมันอยู่อีกยาว แต่คนแก่ๆเนี่ยอีกไม่นานเขาก็จะไปกินอยู่บ้านกิน
ครับ
หาร้านแรกๆตอนเย็น แต่สิ่งเหล่านี้เขาจะได้รายได้จากเด็กอีกเยอะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เราจะเป็นจะต้องรณรงค์และพยายามจะให้เห็นความแตกต่างว่าการสนุกกับเรื่องของการดื่มเนี่ยมันคนละเรื่องกันเพราะว่าเราสามารถสนุกได้มันได้โดยไม่ต้องเมาอย่างเวทีนี้
ครับ
ทุกคนมาร่วม ทุกคนมามันได้มาสนุกได้ ไม่ต้องดื่มกลับบ้านปลอดภัยแน่นอนครับผม
สนุกได้ไร้แอลกอฮอล์นั่นเองวันนี้ขอบคุณหนุ่มใหญ่มากๆนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นกันต่อนะฮะไปลอยกระทงกันต่อตรงนี้มีพื้นที่ลอยกระทงใช่ไหมฮะหนุ่มใหญ่
ไร้แอลกอฮอล์ครับผม นี่ครับผมจะมีกิจกรรมตลอดเลยเพราะว่าถ้าพี่เข้าไปฝั่งนี้เนี่ยจะมีเยาวชนทำกิจกรรมอยู่ 7 จุด ก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ไปแล้วก็ทำท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปตามที่น้องหนุ่มใหญ่บอกไปกันฮะ คุณผู้ชมฮะมางานลอยกระทงที่เชียงใหม่ไม่ต้องกลัวจะไม่มีของกินนะครับเพราะระหว่างที่เราเดินมาตลอดทางเนี่ยมีอาหารให้รับประทานทุกอย่างทุกชนิดเลยแต่ว่าตอนนี้ เดินเหนื่อยหิวน้ำคอแห้งแวะร้านนี้นะฮะเฉาก๊วยบ้านหม่อนนะครับเดี๋ยวสั่งเฉาก๊วยร้านนี้กินแล้วกันฮะพี่เอานมสดไมโลแก้วหนึ่งครับ เดี๋ยวลองดูว่าอร่อยขนาดไหน
วันนี้เราพูดจะ
คุณผู้ชมฮะจะบอกว่า ในรายการนาอีฟพาไปเนี่ยนะฮะ บางทีเรารู้สึกว่าแบบ อาหารที่เรากินไปอ่ะ ก็ไม่ได้อร่อยมากแต่ด้วยความที่เราเกรงใจกันเนอะเราก็ต้องบอกว่าอร่อยแต่อันเนี้ยอร่อยจริงๆ
เห็นไหมแล้วแสดงว่ากาแฟเมื่อตอนนู้น
ถ้าอันไหนที่ผมบอกว่าอร่อยจริงๆอ่ะคืออร่อยแต่ถ้าอันไหนที่ผมบอกว่า
อ่า อร่อยเฉยๆ
อร่อยเฉยๆอ่ะ อาจจะไม่แต่อันนี้อร่อยจริงๆไม่เชื่อต้องลองมากินนะฮะ
อยู่หน้าร้านเขาหรือเปล่าเขาถึงต้องพูดขนาดนี้
เอ้ยไม่จริงๆคุณนี้ไม่เชื่อลองกินดูคุณผู้ชมมากิน
ไม่เป็นไรพี่เขาไม่ว่าง
อร่อย จริงๆ
อันนี้เป็นไงร้านนี้อันนี้เป็นไงบ้าง
นี่เป็นความลับนะเนี่ย อันนี้เหรอ
เอาไหม
อร่อย
อร่อยโอเค
ไป เนอะโอเคนะเก็ตไป คุณผู้ชมครับในงานลอยกระทงที่เชียงใหม่ปีนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมีเรื่องของมาตรการป้องกันเรื่องของการขายการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถึงประทัดยักษ์นะฮะตอนนี้ผมอยู่กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงฮะต้องขออนุญาตถามท่านหน่อยครับว่ามีการตรวจจับหรือว่ามีการให้คำเตือนยังไงบ้างฮะกับเรื่องนี้
ก็ที่นี่ทุกปีเนี่ยจะมีการจัดงานลอยกระทง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่คนจะมาเดินมากที่สุด
ฮะ
เป็นฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งน้ำปิงฝั่งตะวันออก
ครับ
แล้วก็ตรงบริเวณเนี้ยถ้ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน เขาเรียกว่าพรบควบคุมแอลกอฮอล์
อ๋อครับ
ปี 2551 ตรงนี้คือเขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะตามกฎหมายซึ่งประกาศห้ามดื่มห้ามจำหน่าย
ฮะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายหน่วยงานเขาเรียกว่ารณรงค์ร่วมกันทั้งเทศบาลตำรวจ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของสสส
ครับ
กับเครือข่ายทั้งหลายเนี่ย เขาก็มามีการรณรงค์กัน ก็ทำให้ไม่มีการจำหน่ายแอลกอฮอล์เพราะยังไงกฎหมายมันรองรับอยู่แล้วว่าไม่ได้
ฮะ เองอยากให้ท่านฝากอะไรกับผู้คนที่จะมาเที่ยวงานลอยกระทงหรือว่ามาบริเวณสวนสาธารณะต่างๆครับท่าน
ก็ ยังไงเนี่ย ก็ขอฝากให้เวลามาเนี่ยไอ้เรื่องประทัดยักษ์เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงนะประทัดยักษ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือมันเป็นอันตรายต่อตัวท่านเอง เจ้าหน้าที่เนี่ยคือต้องการป้องปรามหรือว่าไม่ให้ท่านเนี่ยนำมาอยู่ละเพราะยังไงมันหนึ่งเป็นอันตรายกับคนอื่นแต่ว่าที่สำคัญเลยคือตัวท่านเองนั่นแหละที่เป็นอันตรายเพราะผมอยู่ที่นี่มาเข้าปีที่6ละล่าสุดเมื่อปีก่อนเนี่ยมือขาดแบบเห็นๆนะครับตรงนี้เลยเนี่ยห่างผมไปประมาณสัก 20 เมตรริมน้ำ
ครับ
วันสุดท้ายเลยผมจำได้คือวันลอยกระทงวันสุดท้ายเลย
ฮะ
นิ้วขาดเลย2 นิ้วเห็นละหน้าอเนจอนาถเพราะฉะนั้นขอฝากไว้ว่ายังไงประทัดยักษ์เป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือแอลกอฮอล์มีพรบควบคุม
ครับ
ชัดเจน
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่ช่วยดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เป็นหูเป็นตาให้สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นที่นี่ด้วยขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับเดินมาข้างล่างเจอสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกมากๆเพราะเป็นเรือลำยักษ์เลยนะฮะแล้วก็ข้างในมีกระทงอยู่ด้วยแต่ไม่แน่ใจจะลอยยังไงเดี๋ยวถามจากพี่เขาดีกว่านะครับสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมเจตดำรงครับ จากเทศบาลหนองปะคั่งนะครับ
เทศบาลนะฮะ
ก็คืออันนี้คือเขาเรียกว่าสเปา
สเปาอะครับ
สเปาคือเป็นคล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆเรือ
ฮะ
แต่เป็นการส่งเคราะห์
ครับ
คือทำพิธีจากวัดมาแล้วก็คือจะมาล่องเขาเรียกว่าล่องสเปานะครับ
ครับ ล่องสเปาใช่ไหมฮะ
ครับล่องสเปาคือการส่งเคราะห์ให้แม่น้ำคงคาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับแล้วกระทงนี้ก็คือมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้ว
ก็คือ
ฮะ
แต่ละคนเนี่ยเขาจะเอาสเปาเนี่ยคือเขาเรียกว่าควักส่งเคราะห์
ครับ
เขาก็จะมาใส่ตรงในเรือนี่แหละ
เราจะเอาไปลอยเมื่อไหร่หรือว่าไว้อย่างนี้ฮะ
อ๋อก็คือต้องเอาไปลอยครับ เพื่อส่งเคราะห์ส่งนามใน เขาเรียกว่า เป็นความเชื่อของคนทางเหนือนะครับ
ครับก็คือเดี๋ยวคืนนี้ก็
ครับ
เรือลำยักษ์นี้นะฮะ
ครับ
ก็จะไปลอยเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่อีกครั้งหนึ่ง
สเปาครับ
ส่งสเปาครับ
ส่งสเปาก็จะลงไปอยู่ในแม่น้ำด้านล่าง
ส่งสเปา ก็คือเป็นการส่งเคราะห์ส่งนามครับ
เทศบาลหนองมะข้างจะทำทุกปีครับเป็น ประเพณีของเทศบาลหนองมะข้างจะทำทุกปี
ครับ
ครับผม
เราจะได้เห็นนะฮะที่นี่ที่เชียงใหม่ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรือลำนี้ก็จะลงมาอยู่ในแม่น้ำแล้วก็เขาเรียกว่าปล่อยเคราะห์ใช่ไหมครับ
ปล่อยเคราะห์ครับ
ปล่อยเคราะห์ลงไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ข้างหลังของผมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกลุ่มคนที่มาลอยกระทงด้านล่างนะฮะเพื่อเราคนไทยเราก็จะรู้กันดีว่าเป็นการขอขมานะฮะพระแม่คงคาที่เราเคยทำไม่ดีส่งมีเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งปฏิกูลต่างๆเอาน้ำมาใช้ต่างๆวันนี้เราก็จะมาขอขมากันนะฮะมีกระทงหลายรูปแบบสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมต้องขอตัวนะฮะไปลอยกระทงก่อนเพราะว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะฮะลอยกระทงเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะฮะ
Shut up and let me go. This hurts, I tell you so. For the last